สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันค่ะ วันนี้ก็จะมาทำอาหารที่มิวสิกชอบมากๆนั่นก็คือ เมนูที่ชื่อว่าข้าวคลุกกะปินั่นเองค่ะ สำหรับข้าวคลุกกะปินะคะ มีส่วนผสมอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยที่เราจะมาทำจะต้องแข็งๆนิดนึงนะคะ หลักการเดียวกับข้าวผัดไข่หรือข้าวผัดกะเพราข้าวผัดกะเพรานั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราทำข้าวข้าวที่มันเละเกินไปนะคะ เวลาผัดนะคะ มันจะทำให้เหนียวติดกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้าวเย็นนะคะ หรือว่าข้าวแข็งๆหน่อยก็จะดีมากค่ะบางคนเขาก็จะเอาข้าวเย็นนะคะ ไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ มันก็จะทำให้การการเกาะตัวของเขาเนี่ยน้อยมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ข้าวร่วนซุยได้ค่ะ ส่วนผสมที่สองนั่นคือถั่วฝักยาวค่ะนะคะสำหรับถั่วฝักยาวนี้นะคะ เราก็ได้มาจากคุณลุงนะคะ ที่เราสั่งกระบอกไม้ไผ่เขานะคะ ที่ เอาไปขายที่ตลาดห้าตำลึงนะคะ ที่ไปขายน้ำสมุนไพรค่ะ วันนี้นะคะ คุณลุงก็นำถั่วฝักยาวนะคะ ปลอดสารพิษมาให้นะคะ ต้องขอบคุณลุงลุงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีพริกจินดาค่ะ พริกจินดามีสีแดงกับสีเขียวค่ะ ส่วนผสมต่อไปคือนี่นะคะ หมูสับ สำหรับหมูสับนะคะ ปกติที่เขาใช้ทำข้าวคลุกกะปิกันเขาจะใช้หมูสามชั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าเออมันจะมีความมันมากนะคะ แล้วก็ลูกชายก็ไม่ชอบนะคะ ก็เลยชอบเป็นหมูสับแทนนะคะ ก็เลยตักเป็นหมูสับค่ะ สำหรับนี่นะคะ กุ้งค่ะ กุ้งนะคะ ตัวนี้อาจจะซีดนิดนึงนะคะ สั่งมาจากเพจของคุณสมใจขุนมีค่ะ เป็นเพจที่ทำอาหารทะเลแห้งเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใส่สีค่ะ เพราะฉะนั้นสีเขาก็จะซีดๆนิดนึงนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะ กุนเชียงนะคะ กุนเชียง หอมแดงค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ นะคะ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ที่สำหรับไว้ใส่กับหมูหวานค่ะ นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ นะคะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ อันนี้ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ น้ำมันหอย อุ้ย น้ำมันหอยค่ะ หยดนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่ค่ะ นี่นะคะ ไข่ค่ะ เราก็จะมาทำไข่เจียวไว้สำหรับทำเป็นเส้นๆโรยหน้านะคะสำหรับเมนูที่ชื่อว่าข้าวคลุกกะปิค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ทำยังไงคะ ไปนะ
Wow.
อีกอันนึงนะคะที่ไม่ได้พูดถึงนะคะ นั่นก็คือกะปินะคะ นะคะ อันนี้เป็นกะปิแท้นะคะ สั่งมาเลยจากยี่ห้อนี้เลยค่ะ ค่ะเป็นกุ้งแท้ค่ะ เป็นเคยแท้ค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับพระเอกในเมนูข้าวคลุกกะปิค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำการหั่นถั่วฝักยาวกันก่อนนะคะทุกคน ถั่วฝักยาวปลอดสารพิษของเราจ้า ไปหั่นกัน หนึ่งช้อน ข้าวเยอะนะคะ ใส่หนึ่งช้อนครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็ผสมนะคะ ตัวกะปิกับข้าวนะคะ บี้บี้บี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเจียวไข่กันก่อนนะคะ หน่อยนะคะ ร้อนค่ะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ น้ำมันนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ เพื่อผัดข้าวนะคะ เราจะไอ้นี่ก่อนค่ะ ทำหมูก่อน ใส่หมูสับลงไป หมูสับนี่ประมาณครึ่งกิโลนะคะ ซอส ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำลงไปพอแค่คลุกคลิกนะคะ แล้วก็รอให้เดือด น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะว่ามันโอเคไหม ใส่ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาพอค่ะ ดูสีมันนะคะ ให้สีมันได้อย่างที่เราต้องการนะคะ จะออกสีน้ำตาลอ่อนๆ เหตุที่ใช้หมูสับเพราะว่ามันจะเคี้ยวง่ายนิดนึงนะคะทุกคน อยากให้เข้มมากเราก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานไปเยอะๆนิดนึงนะคะ อืม คิดว่าความหวานอาจจะต้องใช้เพิ่มอีกประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ พอเคี่ยวจนกระทั่งน้ำขลุกขลิกประมาณนี้นะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ ตักใส่ ชามไว้นะคะ ค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมเหาะกระเทียมแบบออกเหลืองๆแล้วนะคะ เราก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ข้าวลงไปผัดเลยจ้า ไฟอ่อนๆนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดก้นกระทะ แต่ว่านี่มันเป็นกระทะเทฟลอนอยู่แล้วนะ อาจจะไม่ติด มันก็จะไม่ติดก้นกระทะ ใส่ข้าวลงไปเลย หนึ่ง สอง สาม นี่ได้ประมาณสี่จานนะคะ บางทีภาพมันอาจจะไม่ชัดนะคะ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าใช้กล้องมือถือถ่ายธรรมดานะคะ เราไม่ได้ใช้กล้องใหญ่ มันก็อาจจะมีแบบแสงเข้าเยอะหน่อยนะ เพราะมันใกล้หน้าต่างนะคะ แต่ก็พยายามจะลดแสงลงนะคะ เวลาที่ตัดต่อค่ะ ก็จะพยายามลดแสงลง แต่มันก็จะได้เท่าที่ พอสมควรนะคะ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ก็กินไปด้วยกันกับจารุกันนะคะ ก็จะทำอาหารง่ายๆสไตล์คนทำงานนะคะ วันหยุดเราก็จะมาทำอาหารทานกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยเนาะ เราก็จะแบบไม่ค่อยออกไปทานข้างนอกกันนะ เราก็ทำอาหารสไตล์ง่ายๆนะคะ ก็กินไปด้วยกันกันนะคะ อยากแนะนำให้ทำอาหารอะไรนะคะ หรือว่ามีเมนูสูตรเด็ดอะไรอยากให้ทำวิดีโออย่างนี้นะคะ ก็ติด เอ่อ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ นี่นะคะ พอเราได้ความร้อนไปเนี่ย ตัวกะปิมันก็จะละลาย อ่า แล้วก็ผสมไปกับไอ้ตัวข้าวนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวด้วยค่ะ ถั่วฝักยาวเขาก็จะสุกไปด้วยนะคะ เขาก็ไม่สุกมากเท่าไหร่ เพราะว่าก็ต้องใช้ความกรุบนะคะ ช่วงผัดข้าวก็ใช้ไฟอ่อนๆ เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ ผัดให้ข้าวมันแห้งนิดนึงนะคะ เหมือนกับการผัดข้าวผัดไข่และข้าวผัดกะเพรานะคะ ค่ะ ถ้าเกิดใช้ข้าวแข็งๆนิดนึงมันก็จะไม่ มันก็จะไม่อะไรนะ มันจะไม่ติดกันนะคะ ถ้าข้าวอ่อนมันจะติด อืม กะปิอันนี้ความเค็มมาก เดี๋ยวเราเติมน้ำตาลนิดนึงนะคะ นิดนึง ตอนแรกใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะแล้ว เป็นกะปิแท้นะคะ เคยแท้มันก็เลยจะเค็มนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำเครื่องเคียงกันค่ะ เชียงต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อุ้ยกระเด็น แนวตอนนี้นะคะ ข้าวคลุกกะปินะคะ ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมทานกันได้เลยจ้า ข้าวคลุกกะปิของเรา ข้าวคลุกกะปิยั่วๆจ้า ต้องหันทางนี้ ข้าวคลุกกะปิยั่วๆค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็ทานกันได้เลยนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวกันนะคะ โอ้ยสวยอ่ะ ไม่อยากจะทานเลยดูดิ <laughs> รูปหัวใจนะคะ โอ้จริงๆขาดแตงกวาไปอย่างนึงเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเอาแตงกวาก่อนค่ะ กันนะคะ เพราะว่าตัวข้าวคลุกกะปินะคะ ถ้าได้ตัดความเปรี้ยวของมะนาวไปด้วย แล้วก็มีความหอมนะคะ ก็จะอร่อยมากๆค่ะ ไปค่ะ เก็บมะนาวกันดีกว่า เอาลูกล่างๆนี้นะคะ <laughs> ลูกล่างๆนี้ใหญ่หน่อยนะคะ เก็บไปเผื่ออีกลูกหนึ่ง เอาลูกไหนดีเนี่ย อยากได้ลูกแบบใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปข้างใน เราต้องไปเก็บข้างในกันค่ะ ข้าวนะคะกับไข่ค่ะ ใส่กุ้งฝอยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ กุ้งทอดค่ะ ใส่กุนเชียงลงไปนะคะ ใส่พริกค่ะ แล้วก็หอมแดง หอมแดงนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูหวานค่ะ นะคะ เสร็จแล้ว บีบมะนาวลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะแอมกับแตงกวานิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เค็มนะคะ เราก็สามารถทำน้ำพริกน้ำปลานะคะ เป็นแบบพริกจินดาซอยนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่มะนาวนะคะ แบบนั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็มาโรยๆค่ะ คือมันจะมีหลายรสชาติในข้าวคลุกกะปิค่ะ มีทั้งกุ้งแห้งนะคะ มีทั้งกุนเชียงค่ะ มีไข่นะคะ ไข่ฝอย แล้วก็ตัวพริกสดจินดา แล้วก็หอมแดงค่ะ แล้วก็ตัวหมูหวานนะคะ คือถ้าเกิดเป็นเด็กนะคะ เด็กเขาก็จะไม่ค่อยทานหอมนะคะ แล้วก็ทานพริก เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เราใส่เฉพาะตัวที่ ตัวที่เด็กๆชอบนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ถ้าวันนี้ ถ้ายังไงวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เลยค่ะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ เพื่อนๆที่อยากจะทำนะคะ แล้วก็ถ้าวัตถุดิบมี มีไม่ครบนะคะ เราก็ใส่เป็นบางตัวก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ตัวที่ขาดไม่ได้คือตัวกะปิข้าว แล้วก็ตัวหมูหวานค่ะ ซึ่งไข่มันก็จะมีอยู่แล้วนะคะ ตามบ้านทุกคนนะคะ ก็สามารถใส่แค่นี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนค่ะ ก็อันนี้ข้าวคลุกกะปินะคะ ง่ายๆ สไตล์จารุกันค่ะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ